พระธรรมอพยพบทที่ 38 การทำแท่นบูชา เขาทำแท่นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวด้วยไม้กระถินเทศ เป็นแท่นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยาว 2.2 เมตร กว้าง 2.2 เมตร สูง 1.3 เมตร เขาทำเชิงงอนทั้งสี่มุมบนแท่นนั้นให้เป็นเนื้อเดียวกับแท่น เขาหุ้มแท่นด้วยทองสำริด เขาทำเครื่องใช้ทุกอย่างสำหรับแท่นนั้นคือ หม้อ พลั่ว อ่าง สามง่าม และถาดรองไฟ เครื่องใช้ทุกชิ้นสำหรับแท่นนั้นเขาทำด้วยทองสำริด และเขาทำตะแกรงทองสำริดสำหรับแท่นนั้นให้อยู่ใต้ขอบในรอบแท่นบูชา และให้ยื่นลงมาจนถึงประมาณกึ่งกลางของแท่น เขาหล่อห่วงสี่ห่วงติดที่มุมทั้งสี่ของตะแกรงสำหรับสอดไม้คาน เขาทำไม้คานด้วยไม้กระถินเทศสำหรับหาม และหุ้มด้วยทองสำริด เขาสอดไม้คานนั้นไว้ในห่วงข้างแท่นสำหรับหาม เขาทำแท่นนั้นด้วยไม้กระดานให้ข้างในกลวง การทำอ่างทองสำริด เขาทำอ่างและฐานรองอ่างด้วยทองสำริดจากกระจกเงาของบรรดาผู้หญิงที่ปรนนิบัติณประตูเต็นท์นัดพบ การทำลานพลับพลา และเขาสร้างลานพลับพลา โดยด้านใต้มีผ้าบังที่ทำด้วยผ้าป่านเนื้อดี ยาว 44 เมตร มีเสา 20 ต้นกับฐานทองสำริดรองรับเสา 20 ฐาน แต่ขอติดเสาและราวยึดเสานั้นทำด้วยเงิน ในทำนองเดียวกัน ด้านเหนือให้มีผ้าบังยาว 44 เมตร กับเสา 20 ต้น และฐานทองสำริด 20 ฐาน ขอและราวยึดเสานั้นทำด้วยเงิน ส่วนด้านตะวันตกมีผ้าบังยาว 22 เมตร กับเสา 10 ต้น และฐานรองรับเสา 10 ฐาน ขอและราวยึดเสาทำด้วยเงิน ด้านตะวันออกใช้ผ้ายาว 22 เมตร ผ้าบังด้านริมประตูข้างหนึ่งยาว 6.6 เมตร มีเสา 3 ต้น และฐานรองรับเสา 3 ฐาน และอีกข้างหนึ่งก็เหมือนกัน ริมประตูข้างนี้และข้างโน้น มีผ้าบังยาว 6.6 เมตร มีเสา 3 ต้น และฐานรองรับเสา 3 ฐาน ผ้าบังลานโดยรอบนั้นทำด้วยผ้าป่านเนื้อดี ฐานรองรับเสานั้นทำด้วยทองสำริด ส่วนขอติดเสาและราวยึดเสาเป็นเงิน และหัวเสานั้นหุ้มด้วยเงิน และเสาทุกต้นของลานมีราวยึดเสาทำด้วยเงิน ม่านบังตาที่ประตูเข้าลานนั้น ปักด้วยฝีมือของช่างปักเป็นสีฟ้า สีม่วง สีแดงเข้ม และผ้าป่านเนื้อดี ยาว 9 เมตร สูง 2 เมตร เสมอกับผ้าบังลาน มีเสา4ต้น กับฐานรองรับเสา4ฐานเป็นทองสำริด ขอติดเสาทำด้วยเงิน และส่วนที่หุ้มหัวเสากับราวยึดเสาเป็นเงิน หลักหมุดทุกตัวของพลับพลา และของลานรอบพลับพลานั้นทำด้วยทองสำริด โลหะที่ใช้ในการสร้างพลับพลา ต่อไปนี้คือบัญชีสิ่งของที่ใช้ในพลับพลา คือพลับพลาแห่งสักขีพยาน ซึ่งได้บันทึกไว้ตามคำสั่งของโมเสส โดยคนเลวี ในความดูแลของอิธามา บุตรอาโรนปุโรหิต ส่วนเบซาเลล บุตรอุรีผู้เป็นบุตรของเฮอร์แห่งเผ่ายูดาห์ทำทุกสิ่งที่พระยาเวห์ได้ทรงบัญชาโมเสสแล้ว ผู้ร่วมงานกับเขาคือ โอโฮลีอับ บุตรอาฮิสมัก แห่งเผ่าดาน เป็นช่างฝีมือ ช่างออกแบบและช่างปัก โดยใช้ด้ายสีฟ้า สีม่วง สีแดงเข้ม กับผ้าป่านเนื้อดี ทองคำทั้งหมดซึ่งเขาใช้ในการสร้างสถานนมัสการนั้น คือทองคำที่มาจากการถวาย มีน้ำหนัก 1,000 กิโลกรัม ตามมาตราการชั่งน้ำหนักของสถานนมัสการ เงินที่ได้จากชุมนุมชนที่ถูกนับไว้ รวมเป็น 3,430 กิโลกรัม ตามมาตราการชั่งน้ำหนักของสถานนมัสการ โดยเก็บเงินคนละ 6 กรัม คือครึ่งเชเคล ตามเชเคลของสถานนมัสการ จากทุกคนที่ไปจดทะเบียนสำมะโนครัว ที่มีอายุตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไป รวม 603,550 คน เงินหนัก 3,400 กิโลกรัม เขาใช้หล่อทำฐานรองรับเสาของสถานนมัสการ และฐานของม่าน ฐาน100ฐานใช้เงินหนัก 3,400 กิโลกรัม คือฐานละ 34 กิโลกรัม แต่เขาใช้เงินหนัก 30 กิโลกรัม ทำขอสำหรับเสาและหุ้มหัวเสานั้น และทำราวยึดเสาด้วย ทองสำริดที่เขานำมาถวาย หนัก 2,425 กิโลกรัม ทองสำริดนั้นเขาใช้ทำฐานประตูเต็นท์นัดพบ และทำแท่นทองสำริด และตะแกรงประจำแท่น และทำเครื่องใช้ทั้งหมดของแท่นนั้น ทำฐานล้อมรอบลาน และฐานที่ประตูลาน หลักหมุดทุกตัวของพลับพลา และหลักหมุดรอบลานนั้น